สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ yasothara พาทุกท่านมาสำรวจในพื้นที่ เขาปลายบัดหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นที่ตั้งของเทวปราสาทนะคะ ที่สมมุติให้เป็นเขาสิ สุเมรุนะคะ หรือเขาไกรราช หรือเมืองไกรราชบุรีของอองค์พระศิวะมหาเทพนะคะ ซึ่งทางที่เราได้ขึ้นมานั้นก็ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ ซึ่งอยู่บนเขาอันนี้ก็คือเป็นทางขึ้นเป็นทางเท้านะคะ ที่จะต้องขึ้นมาหลายกิโลอยู่พอสมควร แต่เมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ เราก็ได้เอารถของเราเนี่ยขึ้นมาจนถึงจุดนี้นะคะ ซึ่งถือว่าทุลักทุเลนะจะต้องขี่ข้ามก้อนดินก้อนหินแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า อันตรายอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้ารถที่จะเอาเข้ามาได้นั้นต้องเป็นรถ ปิกอัพนะคะ ที่มีความสูงอพอสมควรนะคะ ด้านหน้านั้นก็คือเขาปลายบัดนั่นเองนะคะ อันนี้คือโดยรอบเนาะ ให้ให้ทุกท่านได้ชม โดยรอบของ ปราสาทก่อนว่าคนโบราณเวลาเขาสร้างเนี่ย เขาจะสร้างใน ในฐานะที่หาจุดตำแหน่งที่เป็นยุทธศาสตร์ทำเล ที่สามารถสร้างปราสาทได้ แล้วก็มีการคำนวณ ดูนะคะ บริบทในพื้นที่เนี่ยก็ก็จะเรียงรายไปด้วยหินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งหินภูเขาไฟเนี่ยนะคะก็จะเป็น ตัวแปรหนึ่งนะคะ ที่จะสร้างเป็นศาสนสถานด้านบนเขานะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นในรูปอย่างนี้อยู่สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะมาชม ทริปนี้กว่าจะได้มานี้ต้อง เอารถขึ้นมานี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะ โดยปกติแล้ว yasotharaจะจอดรถไว้เชิงเขาแล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยนะคะ เกือบประมาณ กิโลกว่าๆนะ ซึ่งถือว่าเหนื่อยมากพอสมควร แต่ในฤดูแล้งเลยพอเสี่ยงภัยเข้ามาดูนะคะ ก็โอเคก็เข้ามาได้ นี่คือความสูงนะคะ นี่คือความสูง เงียบสงบมาก เขาปลายบัดหนึ่งเนาะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลจระเข้มากนะคะ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสิ่งก่อสร้างของศาสนสถานใน ฮินดูอิทธิพลศิลปะเขมรที่สร้างขึ้นในหนึ่งในสองแห่งบนยอดเขาปลายบัดซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับลงแล้วนะ เช่นเดียวกันกับภูเขาพนมรุ้งซึ่งเป็นที่ตั้งของ ปราสาทพนมรุ้ง ทั้ง ที่เขาไปรบัตและเขาพนมรุ้งต่างมีหลักฐานของระบบการจัดการน้ำโบราณ ที่น้ำนำน้ำศักดิ์สิทธิ์จากปราสาทบนยอดเขาไหลลงสู่ชุมชนเบื้องล่างที่บารายเมืองต่ำแสดงถึงความเป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ที่มีความเจริญอย่างมากในอดีต องค์ประกอบของปราสาทปลายบัตเนี่ยนะคะ ที่ยังเห็นได้ในปัจจุบันประกอบด้วยอาคารปราสาทประธานแล้วก็อาคารบริวารที่ตั้งอยู่ ด้านหน้าสองหลังนะคะซึ่งปราสาทประธานมีลักษณะเป็นอาคารผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมีย่อมุมสร้างด้วยหินทรายและอิฐ เป็นห้องที่ใช้ในการประดิษฐานรูปเคารพของศาสนของ ศาสนสถานนะคะ อันนี้โดยรอบให้ทุกท่านได้ชม บรรยากาศโดยรอบด้วย เห็นบนยอดเขาเนาะเงียบสงบมากเลยค่ะทุกท่าน โอ้สวยมากเลยเนาะทำเสร็จสวยมากเนาะ
ลมเย็นมาก
โอ้ศิลปะนี่สวยจริงๆเลย
ตรงนี้เป็นบรรลัยใช่ไหม
ใช่
อ๋อขอเก็บคัมภีร์แน่ๆเลย พระเวท เขาจะสัมมนาตรงนี้เหรอนี่เนาะเนาะ
ไม่ ภูเขาอีกลูกนึง นี่คือด้านบนของปราสาทนะคะ เห็นไหม เขาว่าทางขึ้นน่าจะอยู่ตรงนี้นะนี่ ทางขึ้นโบราณน่ะ ทางขึ้นโบราณจะอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นี่นี่ทางขึ้นโบราณเขา ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวด้วยนะคะนี่ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไป โดยรอบปราสาทก่อนนะให้ทุกท่านได้ชมรอบปราสาทก่อนนิดนึง โอ้หิน เห็นไหมคะ เห็นยอดเขานี่คือความ ความชาญฉลาดของ คนโบราณ คนโบราณที่ ที่สามารถที่จะกำหนดหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับสิ่งสูงสุดนะคะ ก็คือความเชื่อในเรื่องของศาสนา แล้วก็เทพเจ้าที่ตนมีต่อเทพเจ้านะคะ อันนี้ด้านหลังเนาะ อันนี้ด้านหลัง เป็นจตุรมุขสี่ นะคะ สี่ทิศเนาะ อันนี้น่าจะหินน่าจะเหลือจากการก่อสร้าง ซึ่งไม่รู้ว่า อ่า เอา สมัยนั้นคือเอาตั้งไว้ในจุดตรงไหนนะคะ ก็ เอาตั้งไว้อย่างนี้ก่อน น่าจะเหลือจากการบูรณะแล้ว โอ้ใหญ่มากเลย ทำเสร็จแล้วใหญ่มากเลยท่านผู้ชม โอ้สวย อ๋อมีพญานาคทั้งสี่สี่ทิศเหมือนกันเลยนะ แต่ก่อนเราขึ้นมาเราเจอแค่ฐาน เราไม่รู้ ดูอย่างสวยเลยมีพญานาคด้วย โอ้ กรมศรีเนขอยอมรับนับถือเขาจริงๆ โอ้องค์ใหญ่มากเลย องค์ใหญ่จริงๆ โอ้นี่คือภายใน ก็คงจะเป็นรูปเคารพนะคะ ที่ตั้งอยู่ด้านในนี้นะ
โอ้กว้างมาก ต้องยอมรับเลยจริงมาก
ใหญ่จริง คือเคยเห็นแต่ไปหลังเล็กๆเนาะ ที่ปราสาทอื่นหลังเล็กๆ องค์นี้คือองค์ใหญ่มากเลย องค์ใหญ่มากจริง ยอมรับ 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 โอ้ สีติด ไปนะคะ